หนังสือสิทธารถะโดย Hermann Hesse เป็นวรรณกรรมคลาสสิกที่เต็มไปด้วยปรัชญาอันลึกซึ้ง โดยหลักๆ แล้วจะสำรวจแนวคิดเกี่ยวกับการแสวงหาความจริง การค้นพบตัวเอง และความหมายของชีวิต ปรัชญาเด่นๆ ที่แฝงอยู่ในหนังสือมีดังนี้ครับ 1. การแสวงหาความจริงจากภายใน Self Discovery and Inner Truth ปรัชญา สิทธัตถะไม่เชื่อในการยึดติดกับครูบาอาจารย์ หรือหลักคำสอนตายตัว เขาเชื่อว่าความจริงที่แท้จริง และปัญญาอันบริสุทธิ์ไม่ได้อยู่ที่การเลียนแบบผู้อื่น แต่อยู่ที่การค้นพบด้วยตนเองจากประสบการณ์ชีวิต การฟังเสียงภายใน และการตระหนักรู้ในตัวเอง เหตุการณ์ในหนังสือ การทิ้งชีวิตสมณะและตามหาทางของตัวเอง สิทธารถะเริ่มต้นการเดินทางด้วยการเป็นสมณะ ซึ่งฝึกฝนการอดอาหาร การทรมานร่างกาย และการละกิเลส แต่เขากลับรู้สึกว่าวิธีการเหล่านี้เป็นเพียงการหลบหนี ไม่ใช่การเผชิญหน้ากับตัวเอง เขาได้เรียนรู้จากพระโคตมพุทธเจ้า แต่ถึงแม้จะเคารพและชื่นชมในปัญญาของพระพุทธเจ้า เขากลับตัดสินใจที่จะไม่เป็นสาวก แต่จะออกไปค้นหาความรู้ knowledge ที่ไม่ใช่แค่คำสอน teachings ด้วยตัวเองนะครับ เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสิทธาถะที่จะไม่ยึดติดกับปรมาจารย์หรือศาสดาใด ๆ แต่ต้องการที่จะค้นพบหนทางของตัวเอง การใช้ชีวิตเป็นพ่อค้า หลังจากละทิ้งชีวิตสมณะ สิทธาถะเข้ามาใช้ชีวิตในโลกี เป็นพ่อค้าและมีสัมพันธ์กับนางคณิกาชื่อกำมลา เขาสัมผัสกับความสุขทางโลก ความร่ำรวย กิเลสตัณหา และความเจ็บปวดจากการยึดติด การใช้ชีวิตเช่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ด้วยตนเอง แม้จะนำไปสู่ความหลงผิดชั่วคราว แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่จำเป็นในการทำความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และความไม่จีรังของสิ่งต่างๆ 2. ประสบการณ์สำคัญกว่าคำสอน experience over doctrine หรือ intellectual knowledge ปรัชญา หนังสือเน้นย้ำว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเรียนรู้จากตำรา หรือคำสอนของผู้อื่นเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการลงมือปฏิบัติ สัมผัสกับประสบการณ์จริง และเรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาดในชีวิต เหตุการณ์ในหนังสือ การเป็นคนแจวเรือข้ามฟาก หลังจากการใช้ชีวิตในโลกีจนถึงจุดอิ่มตัวและเบื่อหน่าย สิทธาถะได้มาเป็นคนแจวเรือข้ามฟากกับวาสุเทพะ วาสุเทพะเป็นบุคคลที่เรียบง่าย แต่มีปัญญาอันลึกซึ้งจากการใช้ชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ โดยเฉพาะแม่น้ำ เขาไม่ได้สอนสิทธาถะด้วยคำพูดมากนัก แต่สอนผ่านการเป็นแบบอย่าง และผ่านการฟังแม่น้ำ แม่น้ำเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของกระแสชีวิต การไหลเวียนของเวลา และความเป็นหนึ่งเดียว การที่สิทธาถะได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำ เรียนรู้ที่จะฟังเสียงของมัน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของมัน เป็นการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์โดยตรงที่ลึกซึ้งกว่าการเรียนรู้จากคำสอนใด ๆ ทำให้เขาเข้าใจถึงความเป็นหนึ่งเดียวของสรรพสิ่ง Unity of all things และความอมตะของชีวิต 3. เอกภาพของทุกสรรพสิ่ง Unity of all things ปรัชญา เป็นแนวคิดที่ว่าทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมโยงกัน และเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเดียวกัน ไม่มีสิ่งใดแยกขาดจากกันได้ ความทุกข์ ความสุข ความดี ความชั่ว ความเกิด ความตาย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตที่สมบูรณ์ เหตุการณ์ในหนังสือ การได้ยินเสียงโอมจากแม่น้ำ ในช่วงท้ายของเรื่อง สิทธารถะที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำมาเป็นเวลานาน ได้เข้าถึงสภาวะที่จิตสงบและเปิดกว้าง เขาได้ยินเสียงสะท้อนจากแม่น้ำซึ่งรวมเอาสรรพเสียงทั้งหมดของโลกเข้าไว้ด้วยกัน ตั้งแต่เสียงแห่งความสุข เสียงแห่งความทุกข์ เสียงแห่งการเกิด เสียงแห่งการตาย เสียงแห่งความรัก และเสียงแห่งความเกลียดชัง เสียงทั้งหมดนี้รวมกันเป็นเสียงเดียวคือโอม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล และเสียงต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง เหตุการณ์นี้เป็นจุดสูงสุดของการตระหนักรู้ของสิทธารถะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระแสแห่งชีวิตที่ไร้จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด 4. การยอมรับวัฏจักรชีวิต Acceptance of the cycle of life ปรัชญา ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง มีทั้งการเกิด การเติบโต การแก่ชรา และการตาย รวมทั้งความสุขและความทุกข์ การยอมรับสิ่งเหล่านี้ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของชีวิต โดยไม่ยึดติดหรือปฏิเสธ จะนำไปสู่ความสงบภายใน เหตุการณ์ในหนังสือ การพบกับ
การพบกับลูกชายและการเรียนรู้ความเจ็บปวดจากการยึดติด สิทธารถะได้พบกับลูกชายของเขาอีกครั้ง หลังจากที่ลูกชายทอดทิ้งเขาไป สิทธารถะรู้สึกเจ็บปวดและทุกข์ทรมานอย่างมาก จากการยึดติดกับความรักที่มีต่อลูกชาย และความผิดหวังเมื่อลูกชายไม่ต้องการอยู่กับเขา ความเจ็บปวดนี้เป็นบทเรียนสำคัญ ที่ทำให้สิทธารถะเข้าใจถึงธรรมชาติของการยึดติด ซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์ เขาเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับว่า บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถควบคุมได้ และชีวิตก็เป็นเช่นนั้นเอง มีทั้งการพลัดพรากและจากลา ปรัชญาเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำเสนออย่างเป็นระบบเหมือนตำราปรัชญา แต่ถูกถักทอเข้ากับเรื่องราวการเดินทางของสิทธารถะทำให้ผู้อ่านได้สัมผัสและครุ่นคิดถึงความหมายของชีวิตไปพร้อมกับตัวละคร ซึ่งเป็นเสน่ห์สำคัญของหนังสือเล่มนี้ครับ